วันที่ 1 ตุลาคม 2568 ที่โรงแรมเซ็นทาราริเวอร์ไซด์ จังหวัดเชียงใหม่ สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ สสส. จัดเวทีประชุมเชิงปฏิบัติการ เพื่อพัฒนาศักยภาพ พลังอำเภอ สู่การเป็นอำเภอต้นแบบ และอำเภอขยายผล ในการขับเคลื่อนชุมชนล้อมรัก แก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างยั่งยืน โดยมีนายแพทย์สุรเชษฐ์ สถิตนิรามัย รองประธานกองทุน สสส. คนที่ 2 เป็นประธานเปิดงาน และมีนายทศพล จักรบุญมา นายอำเภอวังเหนือ จังหวัดลำปาง ร่วมนำเสนอโมเดลความสำเร็จ อำเภอวังเหนือปลอดยาเสพติด ซึ่งเป็นต้นแบบในการสร้างความร่วมมือของทุกภาคส่วน ทั้งผู้นำชุมชน ตำรวจ ฝ่ายปกครอง สาธารณสุข และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น โมเดลดังกล่าวมุ่งเน้นการบูรณาการผ่านกลไก พชอ. และ พชต. โดยการมีส่วนร่วมทุกภาคส่วน เช่น การลงนาม MOU ประกาศหมู่บ้านปลอดยาเสพติด การเปิดพื้นที่ให้ประชาชนร่วมเฝ้าระวัง สร้างแรงกดดันทางสังคม ไม่ให้ผู้กระทำผิดทำซ้ำ รวมทั้งการดำเนินงานแบบครบวงจร ทั้งการป้องกัน เฝ้าระวัง บำบัด ฟื้นฟู และติดตามผลอย่างต่อเนื่อง นายแพทย์สุรเชษฐ์เปิดเผยว่า ปัจจุบันประเทศไทยมีผู้ที่เกี่ยวข้องกับการใช้ยาเสพติดในระดับสีเขียว คือยังไม่ถึงขั้นมีอาการทางจิต มากถึง 4-6 ล้านคน ขณะที่นักเรียนมัธยมศึกษาทั่วประเทศ ทั้งชายและหญิง ใช้บุหรี่ไฟฟ้ามากถึงร้อยละ 12 และยังพบกรณีเด็กเสียชีวิตจากการสูบบุหรี่ไฟฟ้าแล้ว ซึ่งถือเป็นสถานการณ์ที่น่าห่วง และต้องเร่งแก้ไขอย่างจริงจัง การขับเคลื่อนโมเดลอำเภอวังเหนือ จะเป็นแนวทางสำคัญในการสร้างภูมิคุ้มกันทางสังคม และนำไปปรับใช้ในพื้นที่ 17 จังหวัดภาคเหนือ เพื่อให้ชุมชนปลอดยาเสพติดได้อย่างยั่งยืน